ไหนอ๋อเปิดให้เป่าไว้เดี๋ยวไม่เปิด
ค่ะ ก็พี่เมธาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ล่ำลาแล้วนะคะเพราะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ลาแล้ว
ว่า
สวัสดีจ้า
ค่ะพี่
นะคะตอน
ค่ะ
จะเปิดให้
นี้พี่เมธา
มาทางไหนก็กลับทางนั้นค่ะพี่
ค่ะ
มาไหนกลับทางนั้น
นี่นะคะคุณหนิงออกไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอา
หน่วยกล้าตายค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปคอหล่น
ใจเย็นใจเย็น
ค่ะ
ไม่เก็บเลยเนี่ย
ระวังระวังระวัง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่
แอม
ค่ะมา
ถึงคราวแอมแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปส่ง
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
แขก ส่งแขก
ก็ ปีนมา
อย่าลืมรองเท้า
จ้าพี่
หารองเท้าได้เวลา 6 โมงเย็นพอดีค่ะเราก็ เรือเทียบท่าอยู่หน้าบ้านนะคะโอ้เรือสีแดงสดใสนี่มันสะท้อนกล้องดีแท้เนาะ
สวยมากค่ะ ค่ะ สีแดงสู้ๆอยู่แล้ว
ค่ะ สงสัยต้องให้พี่เมธาถือกล้องให้แล้วค่ะตอนนี้
ถ่ายหนิงกับแอม
วานเลยค่ะ ใส่รองเท้าก่อน
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะคะทีมงานเสียงคนไทยก็เตรียมตัวกลับแล้วค่ะ
ค่ะ
เรือเทียบท่า ก็อย่าเครียดนะพี่เมธา
ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดนะ
เอาซีบอกเรานะพี่คุณกัน
ไม่ใช่พี่ถ่ายตัวเองอันนั้นน่ะพี่ต้องหันหน้ามาพี่ต้องอย่างเงี้ย
ไม่เครียด ไม่ อย่างเงี้ยอ๋อ
พี่ต้องถ่ายอย่างเงี้ยถึงจะเห็นน้อง
พี่จะไปรู้ได้ยังไง
นี่แหละ <laughs> ถ่ายตัวเองอยู่ตั้งนาน
ค่ะ ค่ะ พี่เมธา
เออ
สวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
นะคะที่
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณ
ให้มาเยี่ยม
ครับสวัสดี
ค่ะค่ะ
บ้านขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดี
ไป
รักษา
ครับ
แล้วค่ะ
สุขภาพนะคะ
บ๊าย
ครับสวัสดี
บ๊าย
บายค่ะพี่
ครับ
บายค่ะ
อ้าว บายขอบคุณมาก
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้ำลงจะมาถ่ายอีกทีนะพี่
จ้าจ้า
ตามมาช่วยกันดู
<laughs> พี่เมธาปลดเรือให้แล้ว
เนี่ย
เอาไปขึ้นเรือไปเลย
ฮะ
พายไปพายมาเหรอ
ขึ้นเรือแล้วใครจะจูงทีเนี้ย
อ๋อ ไม่ไปคนสวยจูงเลยเหรอก็พายดีนี่
จ้า ไปไม่ได้พี่มันติด ค่ะน้ำยัง
ค่ะ
โอเคเอา
น้ำตื้น
นี่เอาสายมันเก็บสิม้วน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 
แอมไม่ขึ้นไปล่ะ
จ้า
ไม่ค่ะลุยนี่แหละค่ะพี่เพราะว่ามันไม่ลึกมาก
เออใช่เพราะรองเท้ามันยาว
มันไม่ลึกมาก ม้วนค่ะน้องม้วน
เนี่ยเรา
มันจะได้ไม่โดนน้ำไม่ลากน้ำของหนูต้องเอาสูงสูงลอยน้ำ
ลูกสาวไปซื้อมาให้มันสั้น มันยาวดี
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายบ้านนาราสิริบ้านพี่เมธานะคะตอน
บาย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 
ค่ะพี่
นี้เราก็
ขอบใจมาก
นะคะ
ขอบคุณค่ะพี่
นะ อุตส่าห์แกซื้อ
ดูแลสุขภาพนะพี่นะอย่ามา ย่ำน้ำคำ
จ้าไม่
ค่ะ
ย่ำแน่
บาย
เพราะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะแวะมาเยี่ยมใหม่ถ้าน้ำยังไม่ไปนะ
น้ำเหม็น จ้าจ้า จ้า ต้องรีบให้ไป
รีบให้ไปไวๆใช่ไหม <laughs> พี่เมธาบอกให้น้ำไปไวๆ ได้เวลา เดินออกจากซอยแล้ว <coughs> พี่เมธาบอกว่ามีอยู่ 2-3 บ้านก็จริงๆค่ะสังเกตดูก็มีเปิดไฟอยู่อีกบ้านหนึ่งนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านพี่เมธา <coughs> ก็อยู่เป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ บรรยากาศเป็นบ้านริมน้ำจริงๆ หนึ่งเราออกไปหวังว่ารถคงไม่ไปเนาะ
จะไปก็ไม่ได้ตาม
<laughs> เราต้องใช้รถลากเรือเพราะว่าจากบ้านพี่เมธาออกไปกว่าจะถึง
แล้วก็พายกลับถนอมมิตรเอา
คอนโดถนอมมิตรก็เป็น <coughs> 3-4-5 กิโลอ่ะ
พี่แอมถามอะไรอย่างนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ารถไปแล้วแล้วรถทหารมารับจะไปไหม
<laughs> ไม่ไป
ได้
<laughs> เราจะเดินลุยกลับบ้าน <laughs> ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวประตูก่อนเขาเลย ดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง
ตอบแบบไม่คิดเลยนะ
ทำมันไม่คิด
ให้หนิงลุยน้ำแอมจะเดินขึ้นเกาะกลางถนนกลางไอ้ซอยเข้าหมู่บ้านจะได้เร็วๆหน่อย
เรา
สังเกตดูสาวเสื้อแดงมืดแล้วค่ะตอนนี้ เสื้อแดงไม่ค่อยสะท้อนแสงเท่าไหร่แล้ว <coughs> น่ากลัวค่ะกลางค่ำกลางคืนก็คงไม่มีใครบ้าเท่ากับสองคนนี้นะคะ ออกมาเดินลุยน้ำนะคะ นี่ก็เป็นเวลา มืด <laughs> สลัวสลัว
ค่ะ
6 โมงเย็นค่ะ ท่านผู้ชม
พูดแต่หลังนี้
นะคะ ก็มีบางบ้านก็ยังอยู่บ้านหลังนี้รู้สึกว่าจะได้พื้นที่สูงมากเลยนะน้องหนิงเนาะ
หลังนี้สูง เจ้าของโครงการแน่เลยดูแล้ว
ยังอยู่ได้ไม่น่าจะใช่หรอกเพราะว่าเป็นบ้าน <coughs> ฮะ
อ๋อร้านอาหารค่ะพี่ ร้านอาหาร
สโมสรเหรอ อ๋อตรงนี้เป็นสโมสรของบ้านนาราสิรินะคะ ใช่หรือเปล่า
นั่นระวังลูกกระโดดนะเนี่ยตรงนั้นแหละ
<coughs> ก็สูงพอสมควรนะคะ คงไม่กลัวน้ำอยู่แล้วล่ะค่ะ ตรงนี้ นะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าออกไปถึง ปากซอยทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยว ตอนเราเดินออกไปเราจะดูที่ว่ารถที่เราว่าจ้างมานะคะ คุณพี่เขาอยู่ในถนอมมิตรคอนโดนะคะ อยู่บ้าน ที่เดียวกันกับของน้องแอมนะคะ ใจดีค่ะเขาบอกว่า ถ้าเป็นคนอื่น คิดเที่ยวละมากกว่านี้ แต่นี่เห็นเป็นน้องแอมนะคะ เขาก็เห็นเราออกมาทำกิจกรรม เพื่อสาธารณะก็เลยคิดราคากันเองนะคะ แต่ไม่บอกนะคะว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ราคาถูกกว่าแอม